และนี่ก็คือทีมหลักของผมนั่นเองนะครับ ความเร็ว ความเร็วมาละ มาแล้วไง มาแล้วโอเว่นอัพมาแล้วยิงอัดโอ้โห โอเว่นเล่นเช็คมา เล่นเช็คมาเล่นเช็คมาแล้วยิงโอ้โห เวเลส โอ้โหม้วนมาม้วนมาแล้วยิงเลยดิโอ้โห ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชม EA มากันอยู่นะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กับช่อง TC TIGER Control นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับคือสัปดาห์ที่ 3 ของกิจกอเลียนั่นเองนะครับก็เป็นสัปดาห์ของทีมบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับนำทัพมาโดยโอลิเวอร์คานมัตเทอุสแล้วก็ฟิลิปลามนั่นเองนะบอกเลยว่ามา 3 ตัวแบบจุกๆกันอีกแล้วนะครับซึ่งสายฟรีอย่างผมก็ได้แค่มองนะครับโอเคนะก็วันนี้นะผมก็จะมาทำการเสริมทีมกันอีกเช่นเคยนะซึ่งผมไม่ได้เสริมทีมหลักมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะก็ไม่ถึงว่านานอะไรขนาดนั้นก็ประมาณสักเดือนนึงอะประมาณเดือนนึงนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาเสริมแดนหน้าล้วนๆเลยนะครับแล้วก็จะมีเดอร์เขากับมาเคลาโน่นะที่ผมเคยพูดไว้คลิปที่แล้วนะที่ผมสุ่มได้ว่าผมจะจับมันตีเม็ดส้มเทน30ทั้ง2ตัวเลยนะครับซึ่งตอนนี้มาเคลาโน่3เทน30แล้วก็เม็ดส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่เดอร์เขานะครับที่เป็นเม็ดแดงอยู่นะครับซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะได้แล้วนะครับเดอร์เขาน่าจะได้เม็ดส้มแล้วนะครับก็ทุกคนก็จะได้เห็นทั้ง2ตัวนี้เม็ดส้มนะครับเองนะครับก็เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูทั้ง2ตัวเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะกองหน้าของเราเนี่ยผมก็จะมาเปลี่ยนด้วยนะครับผมจะเปลี่ยนฟอร์รันกับเชฟเชนโก้นะนะครับขอไปนะลิ้นพันนะครับส่วน LWRW เนี่ยผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วนั่นเองนะครับก็ LW เนี่ยผมได้ทำการขายควารัสเกเลียออกไปนะแล้วก็ทำการซื้อเอ้ยไม่ได้ซื้อดิแลกเอเดนฮาซามานะครับจากท้ายกิจที่ผมเปิดโหวตไปนั่นแหละนะครับแล้วก็โอเวลานะผมแลกจาก แต้มซีซั่นนะครับของแคนนะครับผมแลกมา 60,000 แต้มนะครับก็ได้มาโอเวลา114นะครับฮาซา113ก็เทนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเปิด stat ให้ดูเลยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อกองหน้าอีก2ตัวก่อนนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ผมเรื่องการซื้อมาแล้วแหละนะครับซึ่งเป็นกองหน้าตัวเก่านะครับแต่ว่า ความเร็วเนี่ยคือมันแบบมันจี๊ดมากเลยนะมันเร็วกว่าเชฟเชนโกอีกนะคือสาเหตุที่ผมซื้อเชฟเชนโกมาลองเล่นเนี่ยคือผมจะเอาไปเล่น Manager ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เล่นนะ Manager นะขี้เกียจเล่นแล้วคือเล่นไปถึง FC Champion น่ะรู้สึกว่ามันตึงเกินไปนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองแบบว่าพักสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะมาเล่น Head to Head ธรรมดาที่เราถนัดดีกว่านะครับ โอเคนะผมก็อันดับแรกนะก็ถอดก่อนเลยนะฟอร์รันกับเชฟเชนโกนะถอดไปก่อนเลยนะก็เอามูลเลอร์กับฟานเบอร์ซี่มาแทนแล้วกันนะครับ ผมลองจัดดูแล้วนะครับในเว็บ FIFA Land Days นะ OVR ไม่ลดนะตัวพวกที่ผมจะเสริมมาใหม่นะ OVR จะอยู่ที่117เท่าเดิมเลยนะครับซึ่งถ้าผมจะขึ้น118เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะเป็นไปได้ยากหน่อยนะเพราะว่าผมจะต้องมี112เยอะมากซึ่งทีมผมเนี่ย110ยังมีอยู่เลยนะก็คือ LBRB เนี่ยแล้วผมก็ไม่ได้ตีขึ้นส้มสักทีนะเพราะว่าผมสุ่มได้ตัวใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆไง <laughs> ก็เลยไม่ได้ตีขึ้นส้มสักทีนะครับ โอเคนะผมนะแล้วก็2แดนหน้าที่ผมเลือกวันนี้นะผมบอกเลยว่าเป็น2คู่หูที่น่าจะแบบว่าวิ่งไวนะคือแบบตัวบั๊กเลยนะพูดง่ายๆนะราคาเนี่ยแทบจะไม่ลงนะครับ OVR 110กับ110OVR 110กับ109นั่นเองนะครับสองคนนั้นเขาก็คือนี่เลยครับผม นี่ไมเคิลโอเว่นกับวิกเตอร์โยเกเลสนั่นเองนะครับบอกเลยว่า2แดนหน้านี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากลองเล่นมากนะคือผมจับแค่โยเกเลสกับโอเว่น ในเขาเรียกอะไรในกีดค่ายเฟ้นหาอย่างเดียวอะนะคือผมแบบไม่มันไงนะคือบอทของ EA มันก็อัพ skill ม่วงนะมันก็เลยทำให้นักเตะมันไม่เก่งนะก็เลยเดี๋ยวผมคิดว่ามีตังค์อยู่นะคือผมได้ตังค์จากการขายตอเลสนั่นแหละนะที่ผมได้ในการพบชุมชนไปเมื่อประมาณเมื่อวันหรือว่า2วันก่อนนั่นแหละนะครับก็ได้ตังค์มาเยอะพอสมควรนะก็เลยถือ โอกาสเสริมทีมหลักเลยละกันนะครับนี่ก็เลยได้มาเป็นนี้ครับผมนะโอเว่นเนี่ยซื้อมาทั้งหมด650ล้านนะครับโยเกเรสเนี่ยซื้อมาประมาณ610ล้านนั่นเองนะครับก็มากดรับรวมครับผมแน่ปรับนี้ครับผม เสริมทีมครั้งนี้นะครับเราเสียเงินไปทั้งหมด 1,260M มันเองนะครับบอกเลยว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะตอนนี้ผมมีตังค์เยอะแล้วนะก็เดี๋ยวขายเชเชนโกอีกนะก็ได้เงินคืนมาอีกประมาณ700กว่า M นะ600กว่า M นะประมาณนั้นนะครับ โอเคผมมาจับมาใส่ทีมเลยดีกว่านะครับแน่ ไหนวะนี่ครับผมโอเว่นยืนฝั่งนี้นะผมฝั่งซ้ายนะเพราะว่าเขาถนัดขวานะส่วนโยเกเรสนะถนัด2เท้าอยู่แล้วนะก็ยืนฝั่งซ้ายไปเอ้ยฝั่งขวาไปนะครับแน่ โอ้โหเนี่ยผม OVR ไม่ลดนะผมแน่ นี่บอกเลยว่า2กองหน้าเนี่ยผมอยากลองเล่นมากนะครับผมอยากลองเล่นมากนะครับโอเคนะเดี๋ยวมาเริ่มจากโยเกเรสก่อนเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวผมนี่ขออนุญาตอัพ skill ก่อนเลยดีกว่านะครับ skill เนี่ยมันเป็น skill boost ลุงไงนะผมถึงชอบนะมันจะบวกแบบโคตรเยอะนะครับทุกทีมันจะบวกทีละ5ใช่ไหมแต่ว่า boost ลุงมันจะบวกทีละ7ครับอัพไป3อันนะครับจากเดิม15ก็จะกลายเป็น21นะครับแล้วก็อีกอันนึงจากเดิมเท่าไหร่วะ จากเดิม15ป่ะใช่ไหมจะกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย36เหรอ36เลยเหรอเยอะไปป่ะเนี่ยอ๋อ21ครับ21นะครับดูผิดนะครับโอเคแล้วก็อีกอันนึงก็อัพยิงไปนะผมเนี่ยประมาณนี้นะผมกดยืนยันไปครับผม บอกเลยว่าโคตรน่าเล่นนะครับโยกิเลนนะครับการ์ดก็สวยนะครับนี่5ดาวเต็มเลยนะครับ นี่ครับผมโอเคนะเดี๋ยวก็จะไปอัพ skill อีกตัวนึงนะครับก็คือไมเคิลโอเว่นนะครับตัวนี้โอเว่นก็อยากลองเล่นเหมือนกันนะครับคือเห็น stat น่าเล่นมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเนี่ย speed dribbler ก็มีนะนี่อันนี้ก็เป็น skill boost ลุงเหมือนกันนะโต้กลับเหมือนเดิมนะแล้วก็การยิงนะครับนี่ สายมือใหม่เนี่ยที่แบบว่ายังอัพ skill ไม่ค่อยคล่องเนี่ยอัพแบบนี้นะนักเตะมันจะโคตรเก่งเลยผมบอกให้นะครับ โอเคนะผมโหไมเคิลโอเว่นแค่อัพ skill วิ่ง150แล้วอ่ะอันนี้ยังไม่ได้ train นะเนี่ยนะโอ้โหวิ่งโคตรเยอะนะครับ โอเคครับผมมาต่อไปนะเดี๋ยวผมก็จะย้ายอะไร train จาก2ตัวนั้นมา2ตัวนี้นะก็เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยดีกว่านะผมนะเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับไป เลนนี่ก็คือทีมหลักของผมนั่นเองนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับก็ผมได้ทำการเนี่ยเอาเฟอร์ดินานด์ออกนะครับแล้วก็เอามาเคลาโน่เนี่ยที่แบบว่าอัพเป็นส้มอัพไม่ส้มตาแล้วเนี่ยเวลาเอามายืนตำแหน่งรองแล้วมันจะไม่โดนหัก over นะก็เลยเอามายืน CB เลยแล้วกันนะเอามาแทนเฟอร์ดินานด์นั่นเองนะก็เนี่ยผมนะบอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยโคตรสวยนะผมนะเดี๋ยวผมมาเปิด stat ให้ดูทีละตัวเลยดีกว่านะผมนะมาเริ่มจากมาเคลาโน่กันก่อนเลยแล้วกันนะผมตัวนี้นะครับแน่ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยผมแบบว่ารู้จักเขาในนามของการที่บวกนะแต่ว่าตอนนี้เขาออกไปแล้วนะก็เลยเอามาเล่นแล้วกันนะสุ่มได้พอดีนะ มีคุณสมบัตินี้นะผมเน้น tackle แล้วก็ส่งลูกไกลด้วยนั่นเองนะ stat นี้นะขอไปไวๆเลยนะเพราะว่ามันเยอะนะนักเตะนะครับเนี่ย ใช่ในประมาณนี้ผมเนี่ยโอ้โหการควบคุมบอล209โอ้โหโคตรเยอะตัวนี้ นะ work rate เป็นปานกลางสูงครับผมนะตำแหน่งพวกเป็น CB ตำแหน่งเดียวเลยครับแต่ว่าผมอยากให้มันยืน CM ได้นะเหมือนแฟงไร้กาดอะนะครับแฟงไร้กาดมันยืนทั้ง CM กับ CB ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะเอายืน CB ได้ก็พอแล้วนะครับ <coughs> ต่อไปนะผมนะเดิร์กเขานะผมตัวนี้ stat ยังไม่ตันนะก็พรุ่งนี้น่าจะตันแล้วนะก็ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมมาเปิด stat อีกทีนึงแล้วกันนะถ้าผมเอาเป็นเม็ดส้มแล้วนะก็เดี๋ยวดูแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะเม็ดแดงนี่ แต่ผมว่าเม็ดแดงก็น่าเล่นมากแล้วนะนี่มันโคตรเร็วอ่ะตัวนี้นะวิ่ง165นะครับ ตำแหน่งพวกนะผมนะเป็น CAM แล้วก็ RW นะพลังงานเต็มด้วยนะครับเนี่ย ประมาณนี้ผมนะ work rate เป็นสูงๆนะผมตัวนี้นะผมว่ามันคล้ายๆชวายแต่ว่าผมรู้สึกว่าจะได้เรื่องการแบบว่าจ่ายบอลที่ดีกว่านะครับ ต่อไปนะผมนะเอาโอเวลานะผมตัวนี้แน่ ดูนะครับวิ่ง198อ่ะอีกนิดนึงจะ200แล้วอ่ะนะครับโคตรเยอะนะครับตัวนี้นะครับ นี่ไส้ในครับผมเนี่ยประมาณนี้นะผมนะเอาโอเวลานนะครับตำแหน่งพวกเป็น RM นะผมนะ work rate เป็นสูงปานกลางนะ ต่อไปครับผมนะเอเดนฮาซาตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ไว้ใช้ย่อยนะแน่ วิ่งอยู่ประมาณ197ครับผมตัวนี้นะบอกเลยว่าโคตรจะไวนะครับตำแหน่งพวกเป็น LM นะผมนะคุณสมบัติมีนี่ด้วยนะยิงปั่นโค้งกับ playmaker นะ ไส้ในประมาณนี้ผมเนี่ยประมาณนี้ไส้ในนะแน่ work rate เป็นสูงปานกลางนะผมนะเหมือนโอเวรานเป๊ะเลยนะครับ ต่อไปนะมาถึงหน้าเป้าที่เสียเงินของเรากันนะมาเริ่มจากโอเว่นนะผมตัวนี้ นี่โอ้โห190โอ้โหอีกนิดนึงอ่ะคือมันเป็นตัวที่แบบว่าไม่ใช่ตัวใหม่ครับคือมันตัวเก่าแล้วประมาณ 4-5 เดือนแล้วล่ะนะครับแต่มันวิ่ง190อ่ะคือโคตรไวไอตัวเนี้ยนะแล้วมันตัวเล็กอีกนะบอกเลยว่าจี๊ดแน่นอนนะสำหรับไมเคิลโอเว่นนะครับนะตำแหน่งพวกไม่มีนะนะพลังงาน4ดาวนะถ้า skill ก็4ดาวเหมือนกันนะคุณสมบัติมีแค่กระดาษเกณฑ์ล้ำหน้านะยิงปัดโค้งแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับอันนี้คือผมชอบมากเลี้ยงเร็วเนี่ยนะครับมันจะทำให้นักเตะเราเล่นท่าไวขึ้นนะครับ นี่นะผมประมาณนี้นะไส้ในนะผมเนี่ย work rate เป็นปานกลางปานกลางนะอันนี้ก็อาจจะเล่นยากนิดหน่อยนะก็ผมก็เลยเอามาจับเล่นหน้าคู่เลยนะกับโยเกเลสนั่นแหละนะ อ่ะมาดูโยเกเลสต่อครับผม นี่โยเกเลสโอ้โหก็ว่าโอ้โหก็ใช้ย่อยนะ181เลยนะโยเกเลสเนี่ยนะตำแหน่งพวกเป็น LW นะผมพลังงาน5ดาวเต็มนะอันนี้ถือว่าดีมากนะถ้า skill 4ดาวนะก็คือโดน buff มาแหละนะครับคือร่างเก่าๆเนี่ยที่ไม่ใช่ร่างเนี้ยร่างเก่ากว่าร่างเนี้ยคือจะเป็น3ดาวหมดเลยนะครับคือบอกเลยว่าจะเล่นยากมากนะครับแต่ว่า พอมาร่างเนี้ย EA buff เป็น4ดาวแล้วนะบอกเลยว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะเพราะมันใช้เลนเช็คได้ไงนะครับเนี่ย คุณสมบัติก็คือพลังแฝงยังไม่มีอะไรนะ work rate เป็นสูงปานกลางนะผมโอเคครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับทีมหลักของผมนะปัจจุบันนะผมก็จะใช้ line up นี้เนี่ยไปสักพักใหญ่ๆเลยนะใหญ่ๆเลยแหละนะจนกว่าแบบว่ามันจะเริ่มท้ายกิจกอเรียแล้วผมก็จะเริ่มขายนักเตะพวกนี้ออกไปหมดแล้วแล้วก็จะเริ่มเสริมพวก LBRB แล้วก็กองหน้าใหม่นะก็กองหน้าเนี่ยผมน่าจะเล็งโอเว่น113ไว้อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะว่าจะพอไหมนะหรือว่าจะมีตัวใหม่ที่ดีกว่าโอเว่น113มาก็ ฝากติดตามผมไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะส่วนตัวอื่นๆนะตัวเก่าๆก็ยังจะเหมือนเดิมนะก็คือมีดูโน่เมนเดสซัมมอต้าเบคแฮมทาแล้วก็มิลิโควิกซาวิกนะครับแล้วก็สำรองมีเนต้ากับเฟอร์ดินานด์นะผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะเบ็ดเสร็จ OVR ที่117เท่าเดิมนะครับก็คือมันลดอะไรนะส่วนตาทีนะผมใส่เป็นประมาณนี้เลยนะผมเนี่ย นะครับก็คือเลเวล2หมดเลยนะยกเว้นกิจล่าสุดนะก็คือกิจยุครุ่งโรจน์นั่นเองนะครับยังเป็นเลเวล1อยู่เนาะ โอเคนะผมนะแล้วผมก็จะเอาทีมนี้นะไปแตะ rank กันนั่นเองนะก็บอกเลยว่าน่าจะยิงแบบว่ายิงกระจายนะวันนี้นะก็รอดูกันเลยนะผมนะเดี๋ยวเราไปเจอใน rank ตาแรกกันเลยนะผมไป โอเคนะผมนะตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแรกนะก็เจอไปแล้วของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ นี่ผมทีมเขานะ เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้นค้างนะครับ มีโอลิเวอร์คานด้วยโอ้โหเราเป็นมิลินนะครับนี่กองหน้าของเรานะโอเว่นกับโยเกเลสนะครับ มาครับผม โอเวรันได้ไหลไปโยเกเลสโยเกเลสสับ มาดิความเร็ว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 มาละมาแล้วไงมาแล้วโอเว่นมาแล้วยิงอัดโอ้โห อุ้ยยิงอย่างคมอ่ะแล้วมีแต่งเท้าเลยนะครับมีแต่งเท้ายิงด้วยซ้ายนะผมใช่ไหม เออใช่นะครับยิงด้วยซ้ายนะผมโอ้โหอย่างคมอ่ะนะแบบกระชั้นชิดเลยนะโอลิเวอร์คันบอกเซฟไม่ไหวจริงๆนะครับ เบคแฮมครับไปที่โอเวลัน โอเวลันไหลให้โอเว่นโอเว่นเล่นเช็คมา เล่นเช็คมาเล่นเช็คมาแล้วยิงโอ้โห โอ้โห โคตรคมนะครับดูนะไม่ได้เล่นเช็คครั้งเดียวนะแล้วก็ fake shot หนึ่งครั้งครับผมแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะเนี่ยถนัดขวานะ โอเว่นไม่ได้ถนัดสองเท้านะถนัด4-5นะโอ้โหยิงด้วยซ้ายว่ะเวลา สับดูปุ๊บไปละไปละจ้าไปแล้วโอ้โหความเร็วระดับนี้มันจะทันได้ยังไงล่ะโอเว่นอัพมาแล้วยิงอุ้ย เอาแล้วยังไงจุดโทษไหมเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนั้นเราโยเกเรสสังหารนะครับยิงไปเลยนะครับ ขวา เอาเซฟเฉยเอาแต่เข้าไงเซฟแต่เข้านะครับ มันน่าจะชนนะเมื่อกี้นะครับนี่ มันจะชนนะมันจะชนโอลิเวอร์คานเข้านะใช่ด้วยนะชนโอลิเวอร์คานเข้า อะไรวะเนี่ยงงเรียบร้อยนะครับ มาดิสู้ได้เหรอฮาซาก็ไวนะฮาซาไม่ใช่จะไม่ไวนะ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 โอเปนอัพเข้าโอ้โหแล้วยิงโอ้โห เอาละค้างไงเอามาละโอ้โหโคตรเอา นะดูดิฮาซา โอ้โหดูดิหลังหักอะหลังหักอะนะใครรู้หลังหักไปแล้วน่ะโอ้โหโคตรเอาครับมาแล้วว่ะโชว์ประสิทธิภาพแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ไม่ดีไม่ดีโอเคนะโอเวรันมาใหม่ยูเกเลส โอ้โหม้วนมาม้วนมาแล้วยิงเลยดิโอ้โห มันโคตรเอาอะ ดูนะม้วนหายเลยหลังหักอีกแล้วนะคนนั้นแล้วยิงโคตรแรงยิงอย่างโค้งอะโยเกเลสครับ เอาแล้วเขาเปิดเราได้เอาเฮ้ยเขายังได้ว่ะแย่ละ มาคิราโน่ครับโชว์ประสิทธิภาพหน่อย แบตจะหมดเฉยแล้วโดนเขายิงไปโอ้ไอแบตเจ้ากรรมนายเวรนะครับแบตจะหมดปั๊บโดนยิงปุ๊บโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหโยเกเลส โยเกเลสความแข็งอ่ะฝากบอลต่อฮาซาครับ ฮาซาไหลต่อโยเกเลสโยเกเลส fake shot มา fake shot แล้วตอกไม่ตอกแล้วยิงเลยดิโอ้โห นี่ไม่ได้เล่นท่าเลยเนี่ยตอนแรกก็จะเล่นครับแต่มันแบบท่าไม่ติดนะก็เลยยิงเลยแล้วกัน แล้วมันคมมากเลยนะเว้ยเอาจริงอะเรียบร้อยครับผมเกมแรกก็จัดไป6-1เลยครับบอกเลยว่าถล่มทลายมากเลยนะครับ โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราไปเจอในตาต่อไปกันเลยนะผมไป โอเคครับผมนะมาอยู่กับทีมเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับมาครับผม อุ้ยแล้วเขามีพอสโคด้วยนะ พอสโคดันกีด มีคาซิยาสป่ะ คาซิยาสแพ้ลูกปั่นนะเดี๋ยวเราจะลองปั่นดูนะแล้วทีมเรามาพร้อมนะครับมายังไง พี่ชาเรา ซอนสโคนะครับ อุ้ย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  เออเดือเขาเว้ย มาแล้วเกมส่วนของเรานะครับ ใจเย็นโยเกเลสเขาดึงกลับครับงั้นเราก็ได้จังหวะ ตอก หนีมาครับผม เวลาหมุนมาแล้วปั่นโค้งๆโอ้โหติดเกฮีครับผมโอ้ ใจเย็นนะครับใจเย็น เออมงเคลียร์มงเคลียร์โอเว่น โอ้โหเว้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วเกฮีไม่เอาบอลครับโอ้โหเว้ยชาบอมกึนเราได้ ใครโยเกเลสโยเกเลสหลบเกฮีครับฝากต่อให้ฮาซาฮาซาไปแล้วฮาซา ฮาซาไวนะครับฮาซาวันไวนะโอเว่นอัพมาแล้วปั่นโค้งๆติดอีกแล้วโอ้โห ติดอีกแล้วอะไรวะยิงติดอีกแล้ว มาเคมาเค อุ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ เออโอ้โหเอาเออนั่นแหละเอาโหยังไม่ได้อีก แบนาโนซินวา เออโอ้โหมาเคว่ะโอ้โหมาเคเล่นหลังเอาเรื่องนั้นเนี่ย งั้นเราก็ดึงครับเขาจะจ่ายคืนนะ อุ้ยโอ้โหเอ้ คุณย่านะพอสโค เฮ้ยลองยิงลองยิงนั่นแหละเยี่ยมมากเยี่ยมมากทา โอเคนะมาเขาได้ลูกโมงนะ เปิดไป เออเราเซฟนะครับ เหนียวแน่นนะครับเหนียวแน่นนะครับ อุ้ยเฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละ ออกกันนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคเบคแฮมได้ครับผมฮาซา ฮาซาสับไป เกฮีมาหรองั้นแทงดิเฮ้ยโอ้โหผมกดผิดว่ะ โอ้โหผมไม่น่ากดใจอีกรอบเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซ้อนอย่างไวเลยอุ้ยแล้วแทงมา เอาเออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละสวยสวย สวยสวยนะตัวเราโคตรเอา แทงไปโอเวลันโอเวลันฝากต่อโอเว่นโอเว่นฝากให้โอยูเลสยูเกเลสโอเว่นอัพมาโอเว่นอัพมาแล้ว fake shot มาแล้วยิงด้วยความแข็งโอ้ โอ้โหโคตรเก่ง โอ้โหมันเอาไม่อยู่ครับแม่จังหวะนี้พี่เกโคตรร้อนแรง มาดิโอ้โห มาแล้วว่ะ โอเค จบไปครับผมตานี้นะบอกเลยว่าสูสีกันมากเลยนะฝีมือก็แบบโอ้โหเขาก็ตึงมากนะแต่ยังดีนะเราได้นะโดยแบบโยเกเลสนะโคตรดุดันนะครับโอเคผมนะเดี๋ยวเราไปเจอในตาต่อไปกันเลยนะผมไป โอเคผมนะก็เจอไปหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะโอ้มีจิโนล่ากับฟันเดอร์ซาว่ะ มาครับผมทีมเรานะครับมา เขาได้เปิดก่อนนะ มาครับ โอรันหมุนมา กุนเตอร์ครับโอรันไวนะโอรันมันไวนะ โอรันมันไวนะ อ้าวไม่เข้าโอ้โหแต่เราหมุนไปหาเขาว่ะ เตนับไหลต่อฮาซา ฮาซาไหลต่อให้โอเว่น โอเว่นโอเว่นอัพมาหลบเชียร์เลนี่มาได้ครับผม เล่นเช็คหนึ่งครั้งแล้วยิงเลยมาดิโอ้โห ไม่คมนะเนี่ยผมว่าโอเว่นอะมานะครับดูนะเลนเช็คหลบมาสองตัวเลยนะปุ๊บเนี่ย โอ้โหแล้วยิงอย่างคมไปที่โอเว่น อ้าวโอ้โหแล้วเขาไปเข้าพวดนะผมก็เลยดึงนักเตะกลับนะ มาเคโนครับดวลกับโอเวลัน กิโนล่าเฮ้ย นี่ไงซัมบอต้าครับ ไหลไปเบคแฮม โอเว่น โอเว่น โอ้โห โดนดึงครับ เอาว่ะ จิโนล่า เออ มาเคลาโน โอเค โยเกเลส โยเกเลสดึงกลับมาก่อน ไหลต่อ โอเวลาน โอเวลานใช้ความเร็วครับผม ความเร็ว ความเร็ว มองไม่ open up วะ โอ้โห ผมจะกด open up ให้ซะหน่อย อะไรครับ โยเกเลส โอ้ย ได้ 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 เรายังได้ เรายังได้ เดินเขาครับผม โอ้ open up มาแล้วยิง โอ้โห แล้วไม่ power shot ให้ด้วยนะ ฮาซา fake shot มา โอ้โห ยิงไม่ทันครับ ติเชียร์นี่นะ โอ้โห โอ้โห ไวจัด ไวจัด นี่ไง มาเคลาโน โอเค สวนน้ำขออีกสักลูกปิดเกมไป อ้าว อ้าว โอเว่นลง โอเว่นสับ เอาไม่สับเหรอ ไม่สับก็ส่งไป โอเค โยเกเรสครับผม ความเร็ว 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 open up มาแล้วยิงลีเอ้ย โอ้โห เออ เอา โอ้โห อะไรวะนะเชียรินี่เองเป็นประตูหรือไง โอ้โห กระโดดมาเซฟเฉยเลยครับ งงจัด เซฟหรอ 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 โอ้โหเอ้ยผมงงมากนะโยเกเรสยิงไม่เข้าได้ไงก่อน แล้วฮาซาผมซ้ำไม่ได้ไงก่อนนะชีเรนี่มันวิ่งมากระโดดกระโดดเคลียร์ออกไปเลยนะโคตรเอา โอเคนะผมตอนนี้ก็จบไปนะตัวที่2ประตูต่อ0นั่นเองนะก็โอเคนะเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะผมไป โอเคผมนะมาสรุปนักเตะกันนะ ตัวที่เราเสริมมาใหม่เนี่ยบอกแล้วว่า6ตัวเนี่ยผมมองว่าเก่งทุกตัวครับ ใช้ได้ทุกตัวเลยนะครับ มาเริ่มจาก CB ครับผมหรือว่า CDM ของเราแหละก็คือมาร์คิโนตัวนี้ผมว่ามันเป็นสายเข้าบอลไวครับ มันสไตล์คล้ายๆพวกคอร์โดบาลูซิโอพวกนั้นอะนะที่แบบว่าเน้นเข้าบอลไวนะครับเออ แล้วมันตัวเล็กไงก็คือสายกดดันชาวบ้านนั่นแหละนะผมบอกเลยว่าดีมากนะ ถ้าเราบังคับดีๆนะ หรือว่าเราจะบังคับโจนาธานทาครับ แล้วก็ให้มาเคลาโนให้ AI เนี่ยมันวิ่งไปเข้าบอลเองนะครับ ถ้าได้ก็คือได้บอลนะครับ ถ้าไม่ได้แล้วก็ยังมีทาที่ยังคอยซ้อนอยู่นั่นเองนะบอกเลยว่าตัวเนี้ยผมให้เก่งเลยนะสำหรับมาเคลาโนครับ แต่ถ้ามองในมุมมองว่าคนจะแลกมาอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ไปแลกตัวอื่นดีกว่านะอันนี้คือผมสุ่มได้มาไงผมก็เลยเอามาใช้ได้นะแต่ว่าถ้าคุณจะแลกมาเนี่ย ผมว่ามันเป็นสายแบบว่าสายเฉพาะทางจริงอะนะครับ ถ้าใครต้องการ CDM แบบสายตัวเล็กอย่างเงี้ยนะวิ่งกดดันชาวบ้านแบบกองเต้อะไรเงี้ยเออนะสไตล์นั้นอ่ะผมว่าได้เลยนะสำหรับมาเคลาโนนะ ต่อไปนะเดอเขาตัวเนี้ยผมมองว่ามันเป็นสายเชื่อมเกมโดยเฉพาะเลยครับมันมีความเร็วและที่ดีมากนะ บางทีมันลงมาช่วยเกมรับ แล้วก็บางทีเนี่ยก็ขึ้นไปช่วยเกมรุกด้วยนะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยได้ทั้งรับทั้งรุกเลยครับเสียอย่างเดียวนะมันแค่3ดาวเฉยๆนะครับถ้าคุณไม่ติดเรื่องดาวนะ คุณแค่เอาให้มันเน้นจ่ายเฉยๆผมมองว่าได้เลยนะสำหรับเดอเขานะครับ ส่วนต่อไปนะ LW นะฮาซาตัวนี้ผมมองว่าไวครับ มีความแข็งมีลูกดื้อยิงคมมากสำหรับฮาซานะครับบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆสำหรับฮาซานะใครที่แลกไว้กี่ทีแล้วนะบอกเลยว่ายินดีด้วยครับ คุณจะได้ LW ที่แข็งเร็วคมนะมันสไตล์คล้ายๆซอนครับ แต่ว่าซอนเป็นซอนที่แบบว่าเท้า4-5นะไม่ใช่เท้า5-5นะเออมันสไตล์คล้ายๆซอนเลยฮาซานะครับต่อไป RW นะโอเวลาตัวนี้ผมมองว่าโคตรเก่งครับโคตรพิ้วโคตรคมโคตรไวนะครับตัวเนี้ยใครมีแต้มอยู่60,000แต้มผมแนะนำให้แลกมาเลยนะสำหรับโอเวลานะครับ คือถ้าคุณมี boost บูเลโอ3อ่ะนะครับของกิจยุของกิจแรกอ่ะกิจ2ปีอ่ะนะครับโอเวรานมันจะวิ่ง200เลยครับบอกเลยว่าน่าเล่นมากสำหรับโอเวรานนะครับ ต่อไปมาถึงหน้าคู่ของเราวันนี้นะครับคือไฮไลท์เลยผมบอกเลยนะโอเว่นเก่งเร็วคมนะครับข้อเสียอย่างเดียวครับเหนื่อยง่ายแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยโอเว่นเนี่ยมันตัวเล็กนะแล้วก็ไปเจอพวกกองหลังตัวใหญ่ๆอย่างพวกแบบซาลีบาฟานไดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะชนปิวได้สำหรับโอเว่นนะแต่ว่าผมมองว่าใครชอบแบบกองหน้าสไตล์พลิ้วๆไวๆเนี่ยผมแนะนำโอเว่นเลยนะโคตรน่าเล่นนะครับต่อไปโยเกเรสนะผมมองว่ามันช้ากว่าโอเว่นประมาณ10หน่วยนะแต่ผมมองว่ามันยังไวครับมันไวแล้วมันยิงคมมากเลยนะแต่ไอที่เห็นมันยิงชนคานนั้นนะคือแบบว่า คือมันอันนี้นะ ผมน่าจะกดแรงไปนะคือจริงๆโหลดกดหลอดเหลืองมันก็น่าจะเข้าแล้วเมื่อกี้นะครับ คือโยเกเรสอะผมมองว่ามันเป็นกองหน้าสไตล์แบบว่าตัวใหญ่ๆสไตล์คล้ายๆฟานบาเทนอะเป็นฟานบาเทนที่แบบว่าวิ่งไวนะครับเป็นประมาณนั้นนะสไตล์คล้ายกันเลยกับฟานบาเทนนะโยเกเรสนะครับใครชอบสไตล์ฟานบาเทนเนี่ยแต่ว่าไม่มีงบไปถึงฟานบาเทนนะครับก็เลยมาเล่นลองมาเล่น ลดงบมาเล่นโยเกเรสร่างนี้ดูนะบอกเลยว่าน่าเล่นมากนะครับหรือว่าจะไปอัปเกรดไปร่าง112ก็ได้นะร่างนั้นก็4ดาวเหมือนกันนะสำหรับร่างนั้นนะสำหรับโยเกเรสนะครับ โอเคนะผมประมาณนี้ละกันนะส่วนมาเคโรโนนะถ้าเอามายืน CB เนี่ยผมมองว่าก็น่าเล่นเหมือนกันนะยืน CB ก็ได้นะ CDM ก็ดีนะแต่ว่าผมเอามายืน CB นะผมมองเลยว่าโคตรเก่งนะสำหรับมาเคโรโนนะครับ โอเคแล้วผมประมาณนี้ละกันนะสำหรับการเสริมทีมหลักของเรานะ6ตัวเนี่ยผมมองว่าโคตรเก่งโคตรโหดโคตรเทพเลยนะผมก็น่าจะใช้แผนนี้อีกยาวๆเลยนะ จนกว่ามันจะท้ายกิจกอเลียสนั่นแหละนะผมก็จะเริ่มแลกนักเตะที่ผมมองว่ามันน่าแลกที่สุดนะมาเล่นแล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าหากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TC TIGER Control นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องฝากติดตามช่องผมไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้นะผมอะไรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมบาย